เออ แม่สอสอเว้าแล้วแม่ยายหนูสิไว้พรให้ หลานลูกเขยประหลัด เออคุณคุณนั่นผู้ใหญ่บ้านดารุณี เพราะว่าโอกาสมันบ่มี เพราะว่าเพิ่นเกษียณอายุราชการหกสิบปีพอดี พอดีเพิ่นก็ทำบุญบ้าน คุณนายเพิ่นก็คุณนายผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้แหนบทองคำ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นในตำบลโนนธาตุ ก็เลยอยากอวยพรให้ลูกเขยหลานเขยเจ้าของ ให้เจริญก้าวหน้าเด้อล่ะเด้อ ประธานปลัดก็ได้ผู้ใหญ่ดารุณีก็ได้ขอให้สมหวังเด้อลูกเด้อบาดนี้แม่สิอวยพรให้เด้อ อ้าวเจ้าที่ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหวังเด้อโพยไพ่สังอย่าได้มีมาตองขอให้เงินคำล้นเกินคนในโลกของกิโตกให้เว้นเว้นหายอย่าได้มี บุญกุศลส่วนนี้ให้เป็นจันแก้ววอท้องล่องนางให้สมหวังดังเจ้าคิดไว้ใจเจ้าปรารถนา ด้วยเดชกล้าคุณแห่งพระไตรรัตน์ประจักษ์โพยไพ่สังให้ห่างไกลไล่เว้นโพยไพ่หายศัตรูอย่าบังเบียดเจ้าอย่าได้เครียดแค้นอารมณ์งูนุ่งเหงา ตื่นมือเศร้าให้เจ้าหุงสดแสงถึงยามแลงให้เจ้าใสโมงโมงดังแสงไฟฟ้า โลกาไข่วัดไตจะได้มาพาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังดังมโนเด้อท่านประหลัดเอ้ยท่านผู้ใหญ่ดาดุนีเด้อลูกหลายสมหวัง เป็นผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านแปลว่าใหญ่ในในบ้านสำราญ ปกครองให้เจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองอายุเย็นเป็นสุข เออกับผู้ใหญ่บ้านท่านประหลัดเราก็เกษียณแล้วอยู่ในตำบลโนนธาตุกัน เราจบวาระของเราแล้วเราก็เจริญรุ่งเรืองเด้อล่ะเด้อสมหวังทุกคนทุกคนในครอบครัวคุณแม่มอนไก่แข็งแรง อันลูกสาวอย่างก่อนที่น้องน้องปลาก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อการงานก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อลูกเด้อประสบแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจทุกสิ่งทุกอย่างนึกเงินให้ได้เงิน นึกทองให้ได้ทองไหลลังเต่าห้องเจ้าอยู่ทุกยามให้เจ้าได้เงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกินทานจะได้ขาดถุงโมโคยปัญญาให้อย่ามาไกลเหยียบทิ้งเจ้าเด้อ ให้สายสะอาดบุญมีบาทไหลหนีให้ทรงบุญมาย่ำยู ขอให้บุญสู้คำบารมีสู้ซอยบาปตะเล็กแต่น้อยเว้นนั่นก้อยหายขอให้หายโลกาอยู่เย็นคือน้ำชัยตุชัยยมังคลังชัยยมหามงคลคุณจงบุญคุณผล จงมีแก่เจ้าทุกปีทุกเดือนทุกวันเจ้าข้าเถิน
สาธุ
หิวหิวเขาแล้วหิวหิวเขาแล้วได้ได้ได้
ทางเดินดินดินเคล้ากลิ่นความจน หล่อล้อมให้คนหนึ่งคน สู้ทนมานานหลายปี ดารุณีครับท่าน